ไป วันนี้ออกไปทำมาหากินล่ะเด้อจ้าเด้อ
ตาทองแสง
อืม ไปแล้ว ตาทอง สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อพาลงทงลงทา หากินหาอยากเลยเด้อจ้า แฟนคลับทั้งในที่ต่างประเทศเด้อจ้าเด้อ <laughs> หรือแฟนคลับใหม่หรือแฟนคลับเก่าเด้อจ้านี่กำลังเตะพากัน ลุยเลยมื้อนี้ นี่ อันนี้มื้ออันนี้ปีนี้ปีเท่าไหร่วะฮะ เออ <laughs> สองห้าหกเอ้า เออมาก็ลูกสาวลูกเขยเด้อจ้าขับรถพามา อีกมืออื่นหรือมือฮื้อเขาก็ไปแล้วนี่มาเมืองมาลุยเบิ่ง <laughs> มาเป็นกำลังใจให้ยายเนี่ยเด้อ เขามาแล้วก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดหยังให้ยายเนี่ยเด้อปีใหม่ มาแล้ว <laughs> เด้อจ้าเด้อเอา ลุยต่อ จ้าหลานชายก็มานำเด้อจ้านี่ มารถซาเล้ง <laughs> ของน้องสาว มืออื่นนี่เขาก็ เปิดโรงเรียนน้องนั่นก็เปิดโรงเรียน ลูกสาวก็ เปิดงาน รถก็เต็ม <laughs> ไปก็ให้อยู่ดีมีแห้ง สุผู้สุคนเด้อแฟนคลับ ทั้งในและต่างประเทศ ยายให้พรให้ได้ร่ำรวยๆสุผู้สุคน เอาบัดนี้ ไปลุยต่อ อืมมาบ่ทันเขาเด้อนี่พี่น้องอาดพี่น้อง สิทันเขาบ่น้อนี่บ่ห้อยเขายำแมงสองแมงซอน ห้อยเขาเอา มามื้อนี้สิเอาทุกอย่างที่กินได้เนาะพี่น้องเนาะ ยายออกมาแต่เช้าเด้อมื้อนี้นี่ลุย ตาทองกำลังลุย สิหมานบ่น้อมื้อนี้หากบพี่น้อง <laughs> หมานบ่หมานก็ติดตามได้เด้อจ้าเด้อมื้อนี้ หาคือเก่าแหละพี่น้อง <laughs> ขึ้นหอดพี่น้อง พี่น้องก็ขึ้นหอดยายแล้ว เนาะสุผู้สุคนบ่ต้องเว้ามากหรอกยายหา ลุยเลย บรรยากาศ <laughs> บรรยากาศดีเด้อจ้าเด้อ นี่มื้อนี้ บรรยากาศดี เอาหนาวลุยไปเลย ลุ่นเบิ้งพี่น้องเอ้ย ได้บ่ได้ก็เป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อมื้อนี้ <laughs> เอาได้อันใดเอาอันนั้นเลยเถาเอ้ยนี่หมาแล้วตัวแรกแหงมัน <laughs> ได้เขียดได้ยังเอาอันนั้นเลยเนาะพี่น้องเนาะเอารุ่นยายต่อกับตาเขียดสิ <laughs> นี่คือพ้นจิตกเนาะพี่น้องคึมๆเลยเออเอาเขียดเอาเขียดเอาลูกทุกอย่างลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วด้วยจ้าพอแล้วพอเขียดพอเขียดลูกสาววะไหไห
มีอุปี
มีเดปีดงามๆเนาะนี่ตัวที่สองเด้อจ้ามานมานมานเอาคุบนี่ยังพออีแล้วต้องพูนเขียดเขียดเขียดพออีแล้วพี่น้องพออีแล้วมานมานไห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 ตัวใหญ่บ่ตัวใหญ่บ่ไห
พี่
ไหอยู่ในไงติ
เจ้าบ้านทางนี้ตีล่ะ
นี่เขียดอยู่ในไงเด้อจ้าเด้อเอาไงไงเอาเออนี่มานมานนี่สามตัวแล้วมีตัวใหญ่ๆตัวตรงเลยมีตัวตัวตรง
ขู่มา
พ่อหาอยู่พุ่นพ่อว่าเท่าทั้งพุ่นพุ่นลูกสาวก็อยู่ทั้งพุ่นต่างคนต่างรุ่นเบิ่งยายสิได้กบบ่มื้อนี้ <laughs> ได้เท่าใดก็เอาเนาะพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเป็นกำลังใจให้ยายได้พ่อได้ปนก็เอามาชิวๆก็สิได้ไปเอื้อเอื้อเอื้อว่ามึงเอื้อ <laughs> มาอีกแล้วตัวที่สามเขียดดิโม
สี มันเตะเขียด
<laughs> มารุ่นเบิ่งสิได้กบนะพอที่เขียดที่เจ้าโอ้ยเขียดก็เขียดเลยเนาะพี่น้องเนาะเอาทุกอย่างเลยพี่น้อง
อีหมูเข้าไง
เออเขียดอีโมเข้าไงเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
ยกเอาละเลยพี่น้อง
ใช่เอาป๊าดตัวนี้พี่น้องตัวใหญ่ๆงามๆเลย
ทองขาวอำล่ำเลยพี่น้อง
เออ เอา <laughs> จังไดเจ้า
ท่อนปุ
มื้อนี้นี่สิได้รุ่นได้กบบ่
โอ้ยบ่ทันหูดอกพี่น้อง
อือเอา
เขาสิมานบ่มานกบนี่มานแต่เกียดก็เอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ได้พ่อได้กินได้ยาก้าว
เกียดหน่อยช่องโต้กับปนได้ดอก
<laughs> เออ ลูกไงกบบ่เอาหนึ่งสองอู้ยเขียดนี่เมย์ใหญ่งามๆเลย
โอ้ อุ้ย
นี่
ใหญ่ๆงามๆเลยพี่น้องเอ้ย งามๆคือเหนียวแตกจากเลยพี่น้องตื้อตัวนี้ งามๆมาแต่ไงกบหลุนจุฬา เขียดเอา ลุยลุย ปูเถอะเนาะมือนี่
เขียดจ้ะ
ไห้พอเขียดอีกแล้วเด้อจ้าไห้
นั่งเมีบอยู่นี่
ไห้นางมีบิใส่
นี่ดิ
ปาดเอาคุบคุบคุบ ตึ๊บ ตึ๊บนั่นเกือบเกือบรุดมือ
หมดรู้หรอกค่ะเสี้ยนค่ะ
<laughs> เซียน เออเขียดที่หน้าตัวใหญ่ <laughs> โอ้ย มือนี่ อยากมาซิวๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อืมโอ้หอนเหือแตกเหือแตกเลย มา ท่านพระเจ้า ปาดแม่นี่
เร็วคือคนเด้อ
ปาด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 แม่นี่งาม
เร็วไว
ตัวใหญ่ๆเร็วคักเออมันอยู่ในไงเนาะสาวเนาะเตะดอกด้วงเลย
คือ ปวดเลย
เออ
เขาถือหัวมันบ่
<laughs>
โอ้ยว่าแต่ง่ายกบพี่น้อง
ไม่ยังเถาไห้
ว่าได้แท้กับหูกับปู
โอ้ไป
เปิดปอกโลด
อืม ผลลิ้นแล้วแต่ท้องวะ
ไอ้ไงล่ะพี่น้อง
อ้ายไงมาแล้วเด้อจ้านี่จะหา ได้ด้นบ่เนาะพี่น้องนี่ ผลลิ้นมาละปกปกมาแล้ว เอาอันน้องนั่นมานำบ่มีหอนมองสิอยู่เด้อบัดนี้ ได้บ่ได้กะ อันนี้นี่เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยวยายจะ พาหาเฮ็ดกินเฮ็ดอยากถือกระสอบอีกแล้วนี่พี่น้อง เออขันพ้นลิ้นแล้วนี่เห็นบ่พี่น้องนี่ลิ้นมาแล้วนี่ โอ้ กลุ่มไปเลยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่โอ้สิฉลองปีใหม่บ่นี่พ้นนี่แหม่ ลินลินลิน ยานเนี่ยกลับบานอยู่เด้อพี่น้องนี่ผลลิ้นมาแล้วนี่ โอ้เห็นบ่ผล ผลมันลิ้นกลุ่มไปเลยยายว่าบรรยากาศดีบรรยากาศละผลสิโตเอง เนาะพี่น้องเนาะลิ้นลิ้นมาแล้วอะลุยต่อเบิ่งเถามันบ่มันเฮาก็เผาไป เออ
เย็ดอีหมูสามโตต้มขี้ปน
<laughs> เออ
เออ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 พี่น้องเอ้ย
อืม ปีใหม่นี่ที่ละลองให้พรเพิ่นในที่ละเจ้าเป็น
ปีใหม่นี่ตาทองบ่มีหยัง
อืม อืมขอให้
รับบ่ได้หรอกพี่น้อง
ปีใหม่นี่ก็ตาท้องก็ให้พรหมู่เพิ่นแน่ อืม ขอให้
เออให้ไปได้ให้ก็ได้ล่ะตาทางบ่บ่เป็น
อืม <laughs> สุขภาพแข็งแรง ให้มั่งมีเงินทองหลั่งไหลเข้ามาทุกมือว่าซั่น
เฮ็ดอีโม
ไม่หยังเขาเออเอานี่เกียรติหมู่ได้ไง อืมเออเอาพี่น้องลุยลุย
หมูน้ำไงเด้อพี่น้องเด้อกู ฟังเบิดอยู่กบ
<laughs> เออ นี่
นั่น
อุ้ยไงงามๆเลยพี่น้องเอ้ยเขียดนี่นางโม
เขียดอีนางโม่พี่น้อง
เออ อืม
ได้อีแล้วไงนึงพี่น้อง
เออให้พรเพิ่น ปีใหม่นี่ให้เงินลังไหลเทเข้ามาลังเข้ามา ให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะพี่น้อง ตาทอง เราบ่หูให้พรดอก <laughs> ฮะ ที่หา <laughs> ที่หาไปไหวได้อจ้าเด้อ ผลกับลิ้นมาแล้วก็สิได้ไปหาปนของเก่าหาต่อบางอีบอนจะข้าวเบิ่ง ไปลุยต่อ <laughs> มาลุยมาหาแท้ พี่น้อง เอออะ <laughs> ปีใหม่นี่เต้นโซ่เบิ่ง ไม่ยังเกาะ เต ไปงานไหม พี่น้อง เอาเสาลุยเลย เบิ่งฝนลงละเจ้าเจ้าไปไปช้อนมึง เออเล่นหันหัน <laughs> เออ
ก็ไว้นั่นแหละเดี๋ยวก็จะไว้มาเอาลูก
มาแห้งแล้วได้เท้า เร็ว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  เอาเอา รุ่นเบิ้งรุ่นเบิ้งสมานบ่สอน
อ๋อตะท้องเจ้าเจ้า
<laughs> เออ
หมานวะ
ถือบ่เสาถือบ่ เอา เอาเบิ้งแม่สิหาเอาแม่อยากหากบแม่เอาลูกเอา ลุยเองนี่ฝนตกยานฝนตกหาหามันมีกบ
ฝนลิ้นแล้วพี่น้องเอ้ย
ฝนลิ้นล่ะ ตาท้องหาป่า ยายสิลุงลุยกบเบิ้งหามันอยู่ในไง
สิหาได้บ่โดนหรอกครับเพราะว่าฝนมันตก
ได้จ้าเด้อมือปีใหม่ วันใหม่ขอโอ้ใจให้สวัสดี ลื่นเลิงลือไทย <laughs> สวัสดีแพทย์ครับทุกคนทุกคนปีใหม่นี่ มวนยายมวน
ปลาเค็งหน่อย ปลาเค็งหน่อยกับปลาคอเนาะ
เนียน
เก็บเก็บคุณหน่อยเก็บ
มีตัวโตงามๆเลยจ้า
อืม
ปลาเข็ง
พอพอลุยลุยเลยเขา ลุยลุยเลย
ไปถอดกินกับสมต่ำ
เก็บมาใส่มือก่อนค่อยไปสอนอีก
ยายหาบ่พอพ่อโต <laughs> ยายกะ <laughs> โอ้ยลุยจนเมื่อยแหละพี่น้องเอ้ย มาตั้งสองชั่วโมงล่ะ ป้าเอา
ยาย
สอน พี่น้องนี่เห็นบ่หมานหมานคือเก่า
ตัดไม่ได้พอ
<laughs> ชัว เออเอาลุยตัก เอา เอาขู่ไปใส่ไก่เพาะเร็วเอาขู่ไปให้เพาะอยู่ใกล้ๆ ป้าป้าเอาขู่ไป
มา
บอกว่าเอาขู่เขา เห็นบ่บานละกับปาดพี่น้องนี่เอาเอา
ใส่คู่
ไป ถือไป
ยังเจ้า ผู้นี้มันอยู่ถึงมองพี่เทินสอนไปพี่เทิน
เอาเลยเออเอาเลยเอาลุย <laughs> เอาพี่น้องเห็นบ่นั่น นี่ โอ้
พ่อบ่พ่อ
เออนี่เอา ลุยเลยหุ่นเอาไปเก็บกระเพาะของหุ่นให้เบิ่ง ดูนเออเอา
นี่พี่น้อง
เออพี่น้องเออเอาบ่มีกบก็เอาป่านตัวเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นี่ เอาไปทอดกลางเวทมีสิทอด สมตาสมให้อันนี้เลยคลิปต่อไปเนาะจ้าเนาะทอดปลาเข็งน้อย เออ ตัวนี้ยายมาหาแต่เสาอยู่ ยายจะได้ปล่อยแต่เสาอยู่ดอกยายมาหาแต่ เด็กๆ <laughs> แต่โมงหนึ่งเจ้าว่าผลลิ้นนี่พี่น้องเอ้ย ยายว่าแต่มันบ่ทัน
บ่ทันแจ้ง
บ่ทันแจ้ง <laughs> นี่มันแจ้ง <laughs> มันกลุ่มเด้ บูลิ้นมาเลย ไป ปอดถืออยู่ไป เก็บมัน เออนั่น
ลอยตะครุบเลยได้พี่น้อง
ดิน เอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาทุกอย่างที่กินได้เนาะจ้ะ วิถีชีวิตบ้านเฮาก็หากินจังซี่แหละพี่น้องลุยลุยลุย ลุยเลยลุย ลุยเอื้อนั่นนั่นนั่นอยู่หมานหมานหมานมือนี่ว่าแต่สิว่าหมานลงทัว
เออบ่ต้องลุย ลุย ลุยไปใส่
ว่าหมานกบก็เอาป้าเนาะเฒ่าฮะ
ลุยไปใส่บ่แม่นขี้ต้ม หมกปลา
<laughs> ลุยป้าเฒ่าเอา หลายหลายได้ นกนก นกก็ทำมาหากินคนก็ทำมาหากินเนาะพี่น้อง
อุ้ยปลามันนอนพี่น้อง
ฮะ
มันก็นอนตก
ตี ต้มก็เลิกเลิกเนาะเฒ่า
ลม
มันโลมด้วยจ้าเด้อ เบิ่งจ้ำขาเจเดเอา
มันนอนตกพี่น้อง
เออ หลบไผ่คือกัน <laughs> หลบนก
ลบคนลบน้ำที่กันเนาะ
อืม เอา
น่ะ
โอ้ย หนาวหนาวครับ
บ่หนาวลูก
โอ้ หนาวแล้วจะน้อยก็คือแล้ว
ขามันเปื้อนลูก
ลุยลุย ตัวละสองเลยตะทอง เออ เอา ใหญ่ก็อยากหากบ <laughs> ป้าให้ลูกเคยทายใหญ่อยากหากบ บ่มัน <laughs> หาปลาดีกว่าเนาะพี่น้อง <laughs> ไม่ยังเขา
กบโอ้บ้า
นะโอ้ <laughs> ลุ่นว่าแต่กบ
ด้วยขึ้นมา
เห็นบ่พี่น้องเงินบาทละสองบาทละสาม นี่มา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 มื้อนี้ เว้าในยายเด้อเอาไปทอดกินตำส้มแซ่บๆเลย
มันอยู่ในกลองขี้โคลน
<laughs>
ต้มตกลงไปน้อยห้อยผู้อยู่ล่องล่อง
เออ มันเป็นไงกบมันเป็นไงกระปูพี่น้องเอ้ยป๊าดยายว่าแต่ไงกบมันเป็นกระปูโอ้ยพี่น้อง ป๊าดป๊าดบอกไงมาเลย โอ้ยเออหมดพี่น้องยายเออหมด ไป ไปไปเฮือนบัดนี้ กลุ่มหนาวหนาว นี่จ้าเด้อ
คนเด้อพี่น้องเด้อ
เอาสรุปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ใหญ่คือยืนอยู่ใกล้แท้
เต็มสวิง
<laughs> อ่างแล้วไปเอาไปเสียคู่ลูกไปยายสรุปเบิ่ง
ยายก็สิสรุปเบิ่ง
เออ หลายๆบ่พี่น้องเอ้ย เอา
หนึ่งสองสาม อืม
นี่พี่น้อง เห็นบ่ว่าแต่สิบ่ได้กินได้อยากได้คือเก่า
ไปถอดแล้ว
ได้ทอดแล้ว นี่เขียด
เขียดก็ได้ป่นหนึ่ง
ได้ป่นแล้วก็เอาไปป่นใส่ที่ยายหาไป เนาะเอายายก็ พ่อเท่านี้แหละยาย เมื่อยแล้ว
ฝน
ผลผลนำโอ้ผลมันเจ้าลิ้นแล้วแหละหักมันเมื่อยล่ะ
อากาศมันเย็น
อากาศมันเย็น
แต่เช้า
ยายก็สิจบคลิปเด้อบัดนี้เอา สิจบคลิปเด้อจ้าเด้อ ไปเพียงแค่นี้เด้อขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ให้ยายด้วยดีเสมอมาถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัย นะจ๊ะทุกคนรักนะจุ๊บจุ๊บจะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เด้อจ้าแฟนครับทุกผู้ทุกคนให้อยู่ดีมีแห้งให้ร่ำรวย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 ยิ่งๆขึ้นไปจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ ให้มันหมานทุกคนเด้อ
<laughs> ให้มันหมานเงินหมานทอง <laughs> ทุกผู้ทุกคน